ดูขามัน ดูขามัน
ขา ขางามแฮง
มีนี่สามดอกงามๆเลยจ้ะ ตัดออกมาหลายเด้อจ้ะเสียดายมันอู้อู้ อู้ ขาเพิ่น
สีงามแฮงครับ
พี่ โอ้เนี่ยจ้ะ
สีสดแฮงครับ
พุ่นน่ะ
โอ้ดอกใหญ่เลย แพ็คคูครับแพ็คคู
แต่ครูงามๆเลยนะพุ่นน่ะ
โอ้ยขาครับนี่เลย ดูนะ
โอ้ยได้เผยแค่ลายพุ่นน่ะ
งามอีหลีครับ
ดอกนึงตุ๊ปุ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีก็มาพอกันกับบาลานกับสาวน้องคือเก้าครับ
พอกันเสาร์วันอื่น วัน
สาววันอังคารบ่อังคารนี่วันพุธ
วันอังคารหรือวันพุธ
โมวันอังคารกับวันพุธเลยเนาะ
พอกันอยู่นี่กับพอกันวันที่สิบสี่เนาะ
เมนครับ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจ้ะวันนี้เราจะต้องกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
เมนครับ
หลังจากเมื่อวานเขามาม่านขนาดจ้ะ
ครับ
วันนี้ฝนบ่ตกเนาะ
เมน
อากาศดีแห้งจ้ะก็สิหาเห็ดมวนกับหมู่บ้านอยู่เนาะเพราะเมื่อวานนี่เปียกแห้งจ้ะ
ครับ
วันนี้บ้านต้องกับพาพี่น้องขึ้นมาปลาเป็นสังหอมเมื่อเก่าเนาะ
เมนครับ
ตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กลับไปลุ้นไปตามเบิ่งเนาะจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิมานมาเนาะ
ครับ
ไปจ้า
ไปเลยครับ
ดอกแรกของคลิปเนาะ ผึ้งแดงฉี่เด้อจ้ะ
โอ้ยดอกงามๆครับ
มันมาเด้อเต็มตาหล่นตาเลย
ดอกงามไหมเนาะ
แม่นจ้ะ นี่นะสามดอกงามเลยจ้ะ
ขา หายสวยไหมครับ
แกงเสียบๆเลยเด้อจ้ะ
อืม
อุ้ยขามัน นี่สามดอก ดอกนี้ว่าคือบ่เห็นเนาะ เป็ดแกงแซ่บๆจ้ะ ยุงกัด น้อยค่ะ งามเลย
โอ้ยเมื่อวานเก็บเนาะก็เห็น
ขาผม ยาวครับ
อืมพอเป็นหมูเลยครับ
มีเขียวที่พี่มันส่งมาให้แต่ประเทศนอกซะน้องแพงไว้เก็บเห็ดละโงกเด้อแต่ยามเพิ่นเศร้าคมเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นจะว่าคือบ่เห็นชายเนาะ
อืม มื้อนี้บรรยากาศดีแฮงเนาะ ฝนก็บ่ตกครับมื้อนี้
พี่น้องได้พี่ ขาดิ
อืมขา
โอ้ดอกมันคือเถาถิ่มบ่เสียดายเด้
ว่านี่
ว่าคือบ่เห็น
บ่เห็น หก
เป็นของนี่ บานเพิ่งเลยโอ้ย
บานคืนนี้เนาะ เป็นหกแค่นี้บ่ค่อยเห็นใช่ฝนก็ตกเนาะ
เสียดาย
โอ้ดอกฝน ไหนบ่ จับมือ
ทางเคียงเลย
โอ้ว้าวเนาะ
จะเคียงดีเลยไว้ไว้ซะ ตะเกียงก็จะเข้าอยู่เลย
ดอกหน่อยดอกใหญ่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกไปเรื่อยๆครับ เพิ่นบ่โขบแต่ว่าเพิ่นก็ออกไปเรื่อยเนาะ
ถ้าออกทั่วป่าเด้อจ้ะ แต่ว่าอีกมื้อสองมื้อนี่อาจสิออกอยู่นะพี่
นี่นี่นี่ เฮ้ยใส่ ไปเลยไปเลย พี่พี่ออกพี่ไป นั่นนั่นเราเห็น
แกงแสบคักเด้อจะเฮ็ดเพิ่นจังซี่นี่นะ
แม่นครับ
พี่พี่เอ้ย ดอกเหลืองอีกทีนั่นเหลืองอีกที ดูขา
ขา ไหนบ่
เดี๋ยวเอาไปแกง
โอ้ยพี่น้องเขาไปจับอึ่งบ่ ยังอึ่งห้องเซี่ยวเลย ไปละ ขางามแฮง
นี่สามดอกงามๆเลยจ้ะ ตัดออกมาหลายเด้อจ้ะเสียดายเพิ่นอู้อู้ เอานะอู้งามแฮงจ้ะ
ไปอีกตรง
อือ โอ้ย ตะขางามเลยจ้ะ
สมบูรณ์ดีครับเพิ่นถือฝนเนี่ย ชุ่มชื้นดีละ โอ้ยเป็นไข่ ไข่ขาวครับ งามเลย
อืมเห็นอยู่นี่สี่หาดอกเด้อจ้ะ
ผลเพิงครับ
สิเอาจะอยู่ใส่เนี่ยมาบ้าน โอเค อันนี้ก็ เราไม่น่าเอาไปใส่ลูกบา
ดอกผลเขา
เห็นไหมดอกเนาะให้ว่าดอก
ใช้ดอกนี่นี่
เออ
โอ้ดอกเป็นล่าเลย
เป็นล่าดอกโง่ลงโค้งเลย โอ้ดอกดีแกงได้อยู่จ้ะ โอ้ดอกนี้
นี่ครับโอ้สองสอง
สองแล้วยังสอง
สาม
สาม
งั้นเห็นสามแล้ว
นี่ละอันนี้ ก็เป็น
สอง
สี่พอดีแล้วบัก หกเนี่ย
โอ้ยถึงสองดอกเลย โอ้ยเป็นดันขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้ใบไม้ทับไปด้วย ดอกพวกงามเลยน้องมอน
ดอกงามเลยครับ
คุณนะโอ้ยปลามัน
เกิดอยู่หกแห่งนี้ครับ สอง เปิดทุ่มไป นี่กลาง เห็นไหม สีงามแห้งครับ เป็นสี่ดอกนะ
นี่จ้ะ
สีสดแห้งครับ
นะ
ดอกใหญ่เลย เด็ด
ดอกที่ดำๆเนาะได้บ่เนาะ
เห็นไหม
ได้อยู่
โอ้ยเบิ่งแน่ครับผม
เนี่ยจะพี่น้อง
โอ้ยมางามแห้งเด้
พุ่นน่ะ
โอ้น่ะขา งามงามมัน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 
มันสอนนะผมเนาะ
นี่พี่น้องเฮาโอ้ย
เพราะว่านอนไต่ก็มีแล้ววะแต่ต้องไปแบบไล่คือกัน
เริ่มแล้ว
ค่ะ
เริ่มแล้วเนาะบ้านเนาะ
เริ่มแล้ว
พอพี่น้องเฮาเห็นพี่น้องเฮาได้หลายเลยครับ
แต่ว่าแล้วแต่เขาจะไปถือมองถือ
แม่นครับแล้วแต่ พี่น้องเฮาสิเข้าถือโซนบ่ครับ
ว่ามันไม่ได้ออกทั่วป่าเด้อ
แม่นครับ อืม
อือ
ดอกเพิ่น
เอาบ่ได้บ้าน
ดึงดึงดึงขาแล้วช่างอืม
ดอกนึงงามๆ โอ้โห พี่น้องมาไต่ก่อนที่ได้การอยู่นะมาแล้วนะ
อืมพี่น้องมาไต่ผู้มาไต่ก็ได้บักหลายเพิ่นว่า
โอ้บนดอกนึงมาไงเลยเอาอะไรปะ อุ้ยขาเพิ่น จะสะอ่อนเหี้ยจ้ะ
ว่า ว่าก็เลาะไป บ่
พอไปนะ
คอยไปเด้อครับ
โอ้สองสองโอ้ยสองสวยมาภาพนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
งามงามงาม
ย พี่น้องส้มแล้วมั้ง
ก็ไม่ได้เปิดค่าได้
โอ้ย
อืม
โอ้ยแพ็คคูครับแพ็คคู
จ้ะ แต่ครูงามๆเลยนะพุ่นนะ
โอ้ยขาครับนี่เบิ่ง ดูนะ
โอ้ยไม่เปิดค่าได้ใช่ไหม
งามไม่ดีครับ
ดอกนึงตุ๊ปุ๊อีกพุ่น นี่นะ ขามาโผล่งามแห่งจ้ะ
ไปได้แล้ว
ได้
เออสองเหลืองครับ
ของมวนแท้นก
เสียงนกแถด
นกหน่อย
เสียงนกแถดได้นี่ อืม งามแห้งนกขาเพิ่น
นี่มันดอกมันก็มันได้โผล่ไปตองเนาะ
เพิ่นเริ่มเลยเพิ่นกำลังสิออก
อ๋อ
งามแห้งครับ
มันไม่ได้ผึ่งข้าหลายเนาะ
เหม็น
โอ้งามค่ะ
ดอกหน่อย
มันมาเป็นฟอแล้วล่ะ
พี่มาพี่ได้
โอ้โห ใช่ไม่ไม่มาหนึ่งเลย
แม่น แกงเลยอยู่ ไปครับเพิ่น
อุ้ยขา มาพันไต่สีไข่มาบ้านเนาะ
เขียนป้ายไว้ที่
บาลูบิดปีด <laughs> จะกลับมาพร้อมกัน เนาะ
ที่ผ่าฟันหัวเอาอยู่
งามครับ
แค่คูมากแห้งครับ
เอาพี่น้องเอาเป็นหมุนแล้วเนาะ
แม่น
เอาแบบปลานี่ปลาใส่บาลังสนองเลยตัวนี้
ผู้ใดมาก่อนกับผู้นั้นละได้ อือ
โอ้ความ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 
โอ้ย
โอ้ยขา โอ้ย
ลอกดอกครับรถแหน่
นี่รุดยอมอย่างดอก โอ้ดอกหน่อยเพิ่นฟอบนเนาะ
พอถือฝนไหมจ๊ะ
ฝนนำไหล
เก็บบนดินครับ
อืมของ
ดอกหวานเป็นหม้อ
ของเสียบของเสียบ อืมให้ได้เหยียบขึ้นมัน
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งกับจอนพี่น้องเฮามาหาเห็ดนะ
โอ้ยขาเพิ่น
งามแฮงเนาะ
ป้านี่เห็นยังกับมิตรขาใหญ่ๆอ้วนเนาะ
อืมอุดมสมบูรณ์แฮงครับ
ขาหยาวแฮงนี่
นะ เดี๋ยวนี้ตาเพิ่น
เพราะว่าใบใหม่เพิ่นหนาเนาะเพื่อเพิ่นสิโผล่บิดบิดใบใหม่ขาเพิ่นก็ยาวๆจ้ะ
แม่นครับ พอไปตองมันอยู่แห้ง
นี่จ้ะ มึงมึงให้บดิน
ดอกสมบูรณ์ครับ
โอ้ยคุณน่ะ
เริ่มนะครับ เห็ดบดินก็เริ่มเห็นแล้วเนาะ
เอาละ เมียนจ้ะ
แดดออกมากลางเว้นมานี่อุณหภูมิเพิ่นก็สิอบเอา ก็สิได้แล้วครับอัน ตอนสมือนี่ได้เก็บแท้
ทุกเฮ็ดเนาะ
แม่นครับ ขาดว่าเฮ็ดละโงกก็สิออกคือกันเนี่ย
โอเคแน่นอนแล้วบานี้ นี่นี่สามดอกงามเลยจ้ะ ดอกนี้ จอยบาลาเนี่ย
โอ้ อาจารย์แห้ง ติดบดิน
เดี๋ยวดินพุ่นน่ะ
โอ้ขา ถ้าเพิ่นออกก็สิคักเนาะแถวเนาะ
นี่จ้ะจะเป็นแกงเสียมั้งได้แต่ คือคนคนมาเห็ดเนาะ
แม่
เห็ดยังกระแสบเบิดจ้ะ
สั่นคึบคึบคึบ
อืมดินกำลังเรียกกำลังเรียก
กำลังครับเริ่มเห็นดอกหน่อยน้ำแนว
นี่จ้ะ
อู้งามครับ
สีสดแท้เนาะ
อืม
ขา สุดยอดเลยจ้ะ
อืม ดอกไงเลยอู้ทองเพิ่นพุ่น
อืม
อืม มาคักเถอะอู้ปานเห็ดผึ้งแดงขาลาย
โอเค
นางเขาอีกแล้ว โอ้ยดอกเพิ่นดอกงามแฮงเลย
เฮ้ยสี่ดอกเลยดอกเดียว เนาะ
อืม
ดอกข้างบนแถวงามแห้งพุ่นน่ะ
ขาเพิ่น
โอ้ย
โอ้ยเขาอีกแล้วครับ
ดอกงามแห้ง
โอ้ โอ้ย
สามดอกงามเลยงามงามงามแห้งเลย
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยขาพุ่น
ท้องมึงท้องมึงท้อง
ทองเหลืองเนี่ย
ท้องยังเหลืองอยู่นะ
ของเงี้ยเนี่ยเต็มตาไว้เป็นยังไง
อืมยังงามอยู่นั่นเอาออกแน่บ่งใต้
พุ่นน่ะ อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยเสียใจว่าแมงบุ่งเฮ็ดหยัง
บ่บอกจริงๆจับเอาเลยแล้ว
ขอโทษเด้อจ้าสนม มามักแห้งแมงบุ่ง
โอ้ยของงามแฮงครับ
นะ
มันออกมีไก่ตัวมัน
น้องที่มักร้านเนาะ
อืม โอ้ดอกนี้ บ่ดอก เอาไปเลย
ไม่อยากหน่อยก็ไม่ เห็นบ่
เห็นบ่เป็นนอถิ่มเนาะ
อืมจ้ะ ให้ยังบ่ล่ะ
เพิ่งไหว
โอ้โหเป็นไว้
เพิ่งไหวอีกครับ
มาซ้ำในหน้าเบิดดอก
นี่
ก็ดีดีค่ะ
กำลังสิออกแล้ว
ลองได้บ่ เอาไปแกงรวมกันเนาะ ว่ากับแกงเด้อจ้ะ แกงยังได้กระเสียบคือเก่าเนาะ
เก่งกูมึงเสียบคือเก่า อืม
อือหือ
งามแฮง
เก็บดอกนี้แล้วก็สิพาพี่น้องไปบ้านแล้วเนาะ
เพิ่งไหวเนาะ แม่นครับ
มาแบบอลังการคือเก่าเด้อจ้ะแต่เหมือนเฮาส่วนใหญ่เป็นเห็ดแดงสีเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเขาก็กอดเนาะมื้อเช้าเนาะ
โอ้
โอ้พี่น้องได้ไปว่ามันจะมัน
โหคักแท้
ร่วมกันคือสิได้ตาใหญ่เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นน้อยๆเนาะบ่เนาะตาเพิ่นก็ตาใหญ่ใหญ่เลยจ้ะ
แม่น ตาบักใหญ่ ครับ เพิ่นก็ได้หลายครับ แต่ว่าก็หลายคนผู้เพิ่นมาไต่ก่อนก็มีเพิ่นว่า ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หามานมื้อนี้ครับ ครับนี่ยอดเห็ดของเฮาครับ
มันแบบอลังการคือเก่าเด้อจ้ะส่วนใหญ่เฮาสิเป็นเห็ดผึ้งแดงชีเนาะ
แม่นครับ
ข้างล่างเฮาสิเป็นเห็ดผึ้งหวายเนาะ เห็ดผึ้งหวายแน่แล้วเป็นเห็ดบดดินกะบ่กี่ดอกเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เลยสิเป็นเห็ด
เห็ดเผิ่งแดงชีครับ
เห็ดผึ้งแดงชีนะจ้ะสนองก็เก็บเห็ดบดขอนได้อยู่ สามสี่ ดอกบางหันนี่นะแต่ว่าก็บ่ใหญ่แห้งจ้ะจังอ่อนๆอยู่ เฮาก็บ่ได้ถ่ายทุกดอกเนาะบางเทื่อก็เห็นหมองละดอกก็บ่ได้เอิ่นกันนะจ้ะบางเทื่อเอิ่นฟังเสียงกันอยู่ไกลก็เก็บเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคันพี่น้องเฮาสิมาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคันพี่น้องเฮาสิหวังว่าสิเอาเป็นตาเป็นหยังนั่นช่วงนี้ยังสิยากอยู่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่ามาหาซ้ำเพราะได้แกงนี่ได้กินแน่นอนจ้ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มทยอยออกแล้วเนาะ
แม่น
เพราะเฮาก็เห็น เห็ดเล็กๆน้อยๆเกิดมามากหน้าหลายตาอยู่เนาะบางเทื่อก็ดอกน้อยๆเฮาก็บ่ได้เก็บได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ
ครับ พี่น้องเฮาฮู้โซนฮู้ไม้ก็มาครับสิพอได้เลาะได้เก็บอยู่ดอกครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่าถ้าน้องคิดว่าเห็ดผึ้งแดงชีเพิ่นก็สิออกทั่วๆไปแล้วล่ะแต่ว่าก็สิบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
ก็สิออกยำๆๆๆไปส่วนละเล็กละน้อยไปเนาะจ้ะก็สิบ่ทันออกเป็นหมู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮามื้อนี้เฮาก็ถือว่าหมานแฮงอยู่เนาะเพราะว่าเฮาเพาะเห็ดผึ้งแดงชีเป็นหมู่ดีเนาะล่ะเนาะ
เดี๋ยวว่า แม่นครับ
นี่แต่ดอกงามๆคือเก่าเด้อจ้ะ
งามขายาวๆเลยครับ
แม่นจ้ะมื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องมาที่บ้านสังหอมเนาะ
แม่น
ตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ วันนี้ก็คลิปประจำวันที่ สิบสี่เนาะ
แม่นครับ
สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดยังสิออกไวแท้ปีนี้ถือว่าสาแห้งเนาะ
ออกหลาแห้งแล้วครับปีนี้
เพราะว่าทุกปีนั่นประมาณกุมภาเกือบๆสิ้นเดือนกุมภานี่คือได้เก็บแล้วเนาะบ่ล่ะเนาะ
ไปเก็บหอดเห็ดละโงกแล้วครับ
แม่นจ้ะช่วงปีนี้ถือว่าเกิดสาอยู่จ้ะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บารันแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
เอ้เดี๋ยวสนองก็สิสิแจ้งข่าวเนาะคือคอมเมนต์ในเพจสนองสิบ่สามารถตอบได้เบิดทุกคนเด้อจ้ะเพราะว่าคอมเมนต์หลายแฮงเนาะ
แม่นครับ
จักภาพนิ่งจักเป็นคลิปเรียวจักเป็นวิดีโอเต็มเฮาเนาะคลิปเต็มเฮานะจ้ะเพราะว่าคันตอบหลาย Facebook เพิ่นก็บล็อกเนาะ
แม่นครับ
บล็อกก็ถิ่มไปบางเทื่อก็เป็นมือเนาะเพิ่นจังให้ตอบได้อีกเนาะจ้ะพี่
แม่นครับ ตอบบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาหลายๆเด้อครับ
จ้ะ บางเทื่อสนองก็อาจสิเป็นกดเป็นรูปหัวใจเอาเนาะเพราะว่าบางเทื่อตอบหลายเพิ่นก็บล็อกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าวันนี้สนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์และทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาให้หลายๆเด้อจ้ะ แล้วพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้ามื้ออื่นจะมาหลุนมาตามบังเด้อจ้าว่าเฮาสิมาบ่นะ
แม่นครับ
ไปจ้ากลับบ้านกันจ้า